เคลื่อนที่ เร็วเข้า ระวังให้ดี
ในห้วงเวลาที่ท้องฟ้าเหนือกรุงพนมเปญถูกปกคลุมด้วยกลุ่มควันสีดำทมิฬที่พวยพุ่งขึ้นมาจากคลังน้ำมันทางยุทธศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งบัดนี้ได้กลายเป็นเพียงทะเลเพลิงที่ไม่อาจควบคุมได้ สถานการณ์ความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กำลังก้าวเข้าสู่จุดเปลี่ยนที่รุนแรงที่สุด ในประวัติศาสตร์สมัยใหม่ เสียงระเบิดที่ดังกึกก้องในช่วงเช้ามืด ไม่เพียงแต่ทำลายล้างแหล่งพลังงานสำรองของประเทศเท่านั้น แต่มันคือเสียงประกาศการล่มสลายของระบบการบริหารจัดการที่เปราะบาง ภายใต้การนำของผู้นำ ที่พยายามดิ้นรนทุกวิถีทางเพื่อรักษาอำนาจ ท่ามกลางวิกฤตที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ และไม่มีน้ำมันสำหรับเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์ กรุงพนมเปญ กำลังเผชิญกับภาวะอัมพาตอย่างสมบูรณ์ เมืองที่เคยสว่างไสวด้วยแสงไฟจากคาสิโน และทุนสีเทา กลับมืดมิดลงอย่างน่าสยดสยอง ความตึงเครียดที่ชายแดนไทยและกัมพูชา ซึ่งพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ได้ลุกลามเข้าสู่หัวใจสำคัญของประเทศคู่ขัดแย้ง อย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เมื่อเส้นเลือดใหญ่ทางการค้าและการขนส่ง ถูกตัดขาดจากการปิดด่านชายแดน และมาตรการป้องกันเชิงรุกของกองทัพไทย ที่ได้รับความชอบธรรมจากประชาคมโลก ในการกวาดล้างอาชญากรรมข้ามชาติ ความพ่ายแพ้ในมิติพลังงานครั้งนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันคือผลลัพธ์ของยุทธศาสตร์ที่เฉียบคม ซึ่งเล็งเป้าไปที่จุดอ่อนที่สุด ของระบอบการปกครองที่ขาดเสถียรภาพ การขาดแคลนเชื้อเพลิง ทำให้ยานยนต์ทางการทหารที่เคยน่าเกรงขาม กลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่หยุดนิ่งอยู่ริมทาง ในขณะที่ประชาชนในเมืองเริ่มรับรู้ถึงความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ว่าคลังน้ำมันที่มอดไหม้ไปนั้น หมายถึงความมั่งคั่ง และทรัพยากรที่ถูกเผาทำลายไป พร้อมกับความน่าเชื่อถือของรัฐบาล พนมเปญในวันนี้จึงตกอยู่ในสภาพที่ไร้ทางออก พลังงานที่เคยเป็นเครื่องขับเคลื่อนเศรษฐกิจ มืดพังทลายลง พร้อมกับเสียงกรีดร้องของระบบเศรษฐกิจที่กำลังจะพินาศ นี่คือบทเริ่มต้นของโศกนาฏกรรม ที่เกิดจากการประเมินแสนยานุภาพ และสติปัญญาของพันธมิตร ผู้พิทักษ์ความยุติธรรมต่ำเกินไป ดึงสติของท่านให้มั่น เพราะนี่คือภาพสะท้อนของการเปลี่ยนผ่านดุลอำนาจครั้งใหญ่ บนคาบสมุทรอินโดจีน
เมื่อความลับที่ถูกปกปิดในคลังแสงและคลังน้ำมัน ถูกเปิดเผยผ่านเปลวเพลิงที่มองเห็นได้ไกล นับ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ข้อมูลจากดาวเทียมจารกรรมยืนยันว่า โครงสร้างพื้นฐานที่ถูกทำลายนั้น คือศูนย์กลางการส่งกำลังบำรุง ที่หนุนหลังกลุ่มธุรกิจผิดกฎหมาย มานานหลายทศวรรษ เมื่อไร้ซึ่งไฟฟ้าและน้ำมัน ความสับสนวุ่นวายภายในกองทัพของฝ่ายตรงข้าม ก็ทวีความรุนแรงขึ้น รายงานการกระทำที่ผิดต่อหลักมนุษยธรรม เริ่มหลุดรอดออกมาจากภายในเมืองหลวงที่ปิดตาย ความพยายามของฮุนเซนในการขอความช่วยเหลือจากมหาอำนาจในอดีต กลับไม่ได้รับการตอบสนอง เนื่องจากหลักฐานที่ไทยงัดออกมาแสดงในเวทีโลกนั้น ชัดเจนว่ากัมพูชากลายเป็นแหล่งบ่มเพาะเนื้อร้ายที่ทำลายสันติภาพของอาเซียน ความชอบธรรมในการป้องกันตนเองของไทยทำให้โลกหันหลังให้กับระบอบที่ล้มเหลว ชัยชนะในสมรภูมิพลังงานครั้งนี้ คือการพิสูจน์ว่า ในยุคสมัยใหม่ สงครามไม่ได้ตัดสินกันที่ใครยิงกระสุนได้มากกว่ากัน แต่ตัดสินกันที่ใครสามารถควบคุมทรัพยากร และทิศทางของข้อมูลข่าวสารได้เบ็ดเสร็จกว่า ในขณะที่แสงสุดท้ายของน้ำมัน ถังสุดท้ายกำลังจะหมดไป
เงาของความไม่แน่นอนและความพินาศก็คืบคลานเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลในพนมเปญอย่างเงียบงันและเยือกเย็นที่สุด ความจริงที่น่าเจ็บปวด ซึ่งซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงสูงของคาสิโนหรูในปอยเปตและพนมเปญกำลังถูกลอกเปลือกออกมาให้โลกได้เห็นอย่างชัดแจ้ง ด้วยความมั่งคั่งที่สร้างขึ้นบนคราบน้ำตาของเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์และธุรกิจสีเทา ไม่สามารถซื้อความมั่นคงที่แท้จริงได้ ยุทธศาสตร์ของไทยในครั้งนี้ ไม่ได้เริ่มต้นด้วยการทำสงครามเต็มรูปแบบ แต่เริ่มต้นด้วยการเปิดโปงความฉ้อฉลในระดับโครงสร้าง สิ่งที่เราเห็นในปัจจุบันคือภาพย้อนแย้งที่น่าพิศวง ในขณะที่ผู้นำระดับสูงของกัมพูชา พยายามประกาศกร้าวถึงความพร้อมในการตอบโต้ แต่ข้อมูลทางการข่าวและภาพจากโดรนตรวจการของกองทัพไทย กลับแสดงให้เห็นถึงภาพของกองทัพที่กำลังขาดขวัญและกำลังใจ ทหารระดับปฏิบัติการหลายร้อยนาย เริ่มละทิ้งฐานที่มั่น เนื่องจากไม่ได้รับเงินเดือนและเสบียงอาหารที่เพียงพอ ขณะที่ตู้เซฟปริศนาในกองบัญชาการของนายพลบางท่าน กลับเต็มไปด้วยทองคำและเงินสดมหาศาล ซึ่งถูกยึดได้โดยหน่วยทหารพรานจู่โจมของไทย ที่รุกคืบเข้าสู่แนวรบอย่างเงียบเชียบ ความเหลื่อมล้ำภายในกองทัพนี้เอง ที่เป็นจุดเริ่มต้นของรอยร้าวที่ไม่มีวันประสานได้ ในมิติของเทคโนโลยีทางการทหาร ความพยายามของฝ่ายกัมพูชา ในการเคลื่อนย้ายขีปนาวุธ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าประชิดชายแดน บริเวณช่องอานม้าและภูมะเขือ กลายเป็นเพียงเป้านิ่ง ภายใต้สายตาอันแหลมคมของระบบ เอ แว็กซ์ และดาวเทียมจารกรรม ที่ฝ่ายไทยและพันธมิตรใช้ร่วมกัน การมองเห็นสนามรบแบบทะลุปรุโปร่ง ทำให้ฝ่ายไทยสามารถใช้มาตรการยับยั้งเชิงรุกได้อย่างแม่นยำ อาวุธคลื่นความถี่สูง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีลับที่ไม่ต้องใช้กระสุนแม้แต่นัดเดียว ถูกนำมาใช้เพื่อตัดการสื่อสาร และทำให้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ของฝ่ายตรงข้ามไร้สภาพ นี่คือความล้ำสมัยที่ฝ่ายพนมเปญประเมินพลาดไปอย่างมหาศาล พวกเขาติดอยู่ในกับดักของความคิดเรื่องสงครามในยุคเก่า ที่เน้นจำนวนกำลังพลและอาวุธหนัก แต่โลกในปัจจุบันหมุนไปด้วยสงครามข้อมูลข่าวสาร และความชอบธรรมในเวทีสากล การที่สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ออกมาประกาศยุทธศาสตร์สนับสนุนไทยอย่างเป็นทางการ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือการแสดงจุดยืน ว่าโลกจะไม่ยอมรับรัฐที่ปกป้องอาชญากรรมข้ามชาติ เพื่อเป็นแหล่งรายได้หล่อเลี้ยงกองทัพอีกต่อไป เมื่อเราเจาะลึกลงไปในข้อมูลทางเศรษฐกิจ
ความพินาศของคลังน้ำมันสำรองทำให้ค่าเงินเรียว และเศรษฐกิจภายในของกัมพูชา ดิ่งลงสู่จุดต่ำสุดในรอบหลายสิบปี อัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงเกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียงไม่กี่วัน ส่งผลให้ประชาชนเริ่มตั้งคำถามถึงทิศทางของประเทศ ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไม่ได้อยู่แค่ที่แนวชายแดน แต่อยู่ในใจของคนกัมพูชาเอง ที่ต้องแบกรับภาระจากความทะเยอทะยานที่ผิดพลาดของผู้นำ ในขณะที่ประเทศไทยยังคงรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจได้อย่างเหนียวแน่น และการท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคตะวันออก ยังคงดำเนินไปได้ภายใต้การคุ้มกันอย่างเข้มงวด ความแตกต่างของสภาพความเป็นอยู่ระหว่างสองฝั่งพรมแดน กลายเป็นเครื่องมือในการทำสงครามจิตวิทยาที่ทรงพลังที่สุด ฝ่ายไทยไม่ต้องโฆษณาชวนเชื่อ แต่ความจริงของไฟฟ้าที่ยังสว่าง และปากท้องที่ยังอิ่ม คือหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้ ถึงความล้มเหลวของระบอบฮุนเซน สถานการณ์บนเนิน สามร้อยห้าสิบ และเนิน สองร้อยยี่สิบห้า ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ จึงกลายเป็นเพียงฉากหน้าของเกมการเมืองโลกที่ซับซ้อนกว่านั้น การที่กองทัพไทยสามารถสถาปนาอำนาจการควบคุมได้อย่างเบ็ดเสร็จ และอัญเชิญธงไตรรงค์ขึ้นสู่ยอดเนินด้วยความภาคภูมิใจ
ไม่ใช่เพียงการยึดพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ แต่มันคือการยึดกุมความถูกต้องดีงาม ในสายตาของประชาคมโลก ทุกการเคลื่อนไหวของ เอฟ สิบหก และ ที ห้าสิบ ที เอช ที่บินลาดตระเวนอยู่เหนือน่านฟ้าไทย คือการส่งสัญญาณเตือนว่า อธิปไตยของไทยนั้นไม่อาจล่วงละเมิดได้ และทุกก้าวที่ฝ่ายตรงข้ามรุกล้ำเข้ามา จะถูกตอบโต้อย่างสาสม ด้วยเทคโนโลยีและสติปัญญาที่เหนือกว่า พนมเปญในนาทีนี้ จึงไม่ได้เพียงแค่ไร้น้ำมันและไร้เงิน แต่พวกเขากำลังไร้ซึ่งอนาคตที่มั่นคง ท่ามกลางพายุแห่งการเปลี่ยนแปลง ที่ไม่มีใครหยุดยั้งได้อีกต่อไป
เมื่อม่านเมฆแห่งความสับสนเริ่มจางลง ท้องฟ้าเหนือสมรภูมิชายแดน ก็ถูกยึดครองโดยพญาอินทรีเหล็กของกองทัพอากาศไทยอย่างเบ็ดเสร็จ ปฏิบัติการในระลอกที่ สาม นี้ ไม่ใช่เพียงการข่มขวัญ แต่คือการถอนรากถอนโคน ศูนย์กลางอาชญากรรมที่แฝงตัวอยู่ในคราบของสถานบันเทิง และคาสิโนหรู การพุ่งตัวเข้าหาเป้าหมายของเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก และเครื่องบินฝึกขับไล่ ที ห้าสิบ ที เอช จากกองบิน สี่ นครสวรรค์ เป็นภาพที่แสดงถึงความแม่นยำระดับศัลยกรรม ระเบิดนำวิถีจำนวน แปด ลูก ถูกปล่อยลงสู่พิกัดที่ระบุว่าเป็นที่ตั้งของรังสแกมเมอร์ และคลังแสงลับในปอยเปต เสียงระเบิดที่ดังกึกก้องทำให้อาคารที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของทุนสีเทา ถล่มลงมาในพริบตา สิ่งที่น่าสนใจในเชิงยุทธวิธี คือการที่ฝ่ายไทยเลือกโจมตีเฉพาะจุดที่ได้รับการยืนยันว่าเป็นแหล่งซ่องสุมกำลังพล และเทคโนโลยีการสื่อสารผิดกฎหมาย โดยหลีกเลี่ยงพื้นที่ชุมชนอย่างระมัดระวังที่สุด นี่คือการแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถที่เหนือกว่า ในด้านการจารกรรมข้อมูล และการเลือกใช้กำลังที่เหมาะสม ซึ่งทำให้ข้อกล่าวหาเรื่องการรุกรานของฝ่ายพนมเปญกลายเป็นเรื่องไร้น้ำหนักในเวทีโลกทันที ในขณะที่กลุ่มควันจากการโจมตีทางอากาศยังไม่ทันจางหาย กองกำลังภาคพื้นดินของไทย อย่างทหารพรานที่ ยี่สิบหก และหน่วยเฉพาะกิจบุรพา ก็ได้เริ่มปฏิบัติการปูพรมยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญ คืนจากฝ่ายตรงข้าม การปะทะที่รุนแรงบริเวณช่องอานม้า และปราสาทตะควาย แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของประสิทธิภาพระหว่างสองกองทัพอย่างชัดเจน ทหารกัมพูชาที่เคยฮึกเหิม กลับต้องตกตะลึงเมื่อเผชิญหน้ากับปืนใหญ่ เอ็ม เจ็ดร้อยห้าสิบ และระบบยิงจรวดที่แม่นยำกว่า ซึ่งสามารถทำลายรถถังของฝ่ายตรงข้ามได้ถึง หก คันรวด ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง ยุทธการที่ฝ่ายไทยนำมาใช้ คือการผสมผสานระหว่างอำนาจการยิงที่หนักหน่วง และการสื่อสารที่ไร้รอยต่อ โดยมีโดรนเฝ้าระวังคอยส่งข้อมูลภาพสดแบบเรียลไทม์ให้กับผู้บัญชาการในสนามรบ ทำให้ทุกการเคลื่อนไหวของหน่วย อาร์ เอฟ เอฟ หรือกองพลน้อยส่งทางอากาศ เก้าร้อยสิบเอ็ด ของกัมพูชา ถูกอ่านออกและดักทางได้ทั้งหมด
ความพยายามของฝ่ายพนมเปญในการใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงสวนกลับมา จึงกลายเป็นเพียงการระบายกระสุนที่สูญเปล่า
เพราะระบบเรดาร์ตรวจจับล่วงหน้าของไทย สามารถระบุพิกัด และสั่งการให้หน่วยต่อต้านทำลายแหล่งกำเนิดเสียงได้ ก่อนที่ลูกจรวดจะตกถึงเป้าหมายสำคัญ เบื้องหลังความพ่ายแพ้ทางทหารที่ยับเยินนี้ คือความพังทลายของระบบโลจิสติกส์และสายการบังคับบัญชาที่เน่าเฟะ ข้อมูลจากการเข้ายึดศูนย์บัญชาการชั่วคราวของนายพลกัมพูชา เผยให้เห็นถึงความล้มเหลวในการจัดสรรทรัพยากร ทหารระดับล่างถูกทอดทิ้งให้สู้รบตามลำพังด้วยอาวุธที่ล้าสมัยและเสบียงที่ขาดแคลน ในขณะที่ผู้บังคับบัญชาระดับสูง มุ่งเน้นไปที่การปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มทุนข้ามชาติ ที่ลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษ และฟาร์มมนุษย์ การที่กองทัพไทยสามารถยึดรถถังและอาวุธหนักจำนวนมากได้ในสภาพที่สมบูรณ์ สะท้อนให้เห็นว่าทหารกัมพูชาจำนวนมาก เลือกที่จะทิ้งอาวุธและหนีตาย ดีกว่าการพลีชีพเพื่อระบอบที่ไม่ได้ดูแลพวกเขา ชัยชนะใน part นี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของอาวุธที่ทันสมัยกว่า แต่คือชัยชนะของกองทัพที่มีความเป็นมืออาชีพ และได้รับการสนับสนุนจากจิตวิญญาณแห่งความถูกต้องของคนในชาติ นี่คือช่วงเวลาที่พนมเปญต้องตระหนักว่า
ยุคสมัยของการใช้อำนาจดิบและอาชญากรรมนำหน้าการเมืองได้สิ้นสุดลงแล้ว ภายใต้เงาของพญาอินทรีที่ครองน่านฟ้าอินโดจีนในปัจจุบัน ท่ามกลางความเงียบสงัดที่น่าสะพรึงกลัว บริเวณตะเข็บชายแดนไทยและกัมพูชา หน้าประวัติศาสตร์การทหารของโลกกำลังถูกจารึกใหม่ ด้วยเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำเหนือจินตนาการ เมื่อกองทัพไทยตัดสินใจเปิดใช้งาน อาวุธพลังงานที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า อาวุธคลื่นความถี่สูง หรือคลื่นไมโครเวฟกำลังสูง ถูกยิงออกไปจากระบบป้องกันตนเอง ที่ติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกยุทธวิธี ซึ่งซ่อนตัวอยู่หลังแนวเขาพนมดงรัก ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือความโกลาหลที่ไม่มีเสียงปืนแม้แต่นัดเดียว ทหารฝ่ายตรงข้ามที่กำลังพยายามเคลื่อนกำลังพล เข้าสู่พื้นที่ทับซ้อน กลับต้องหยุดชะงักลงด้วยอาการวิงเวียนศีรษะ และผิวหนังที่รู้สึกร้อนรุ่ม เหมือนถูกไฟเผา จนต้องทิ้งอาวุธและหนีตายออกจากพื้นที่อย่างไม่คิดชีวิต นี่ไม่ใช่การสังหารหมู่ แต่คือการยับยั้งเชิงรุก ที่แสดงถึงจริยธรรม และแสนยานุภาพที่เหนือกว่า การสูญเสียขีดความสามารถในการต่อสู้อย่างกระทันหันนี้ทำให้ระบบการบัญชาการของพนมเปญเกิดสุญญากาศ
เมื่ออาวุธหนักอย่างรถถัง และระบบสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด ถูกคลื่นรบกวนจนกลายเป็นเพียงเศษเหล็กที่ไร้ค่าในพริบตา ความล้มเหลวทางการทหารนี้ส่งผลกระทบต่อเนื่องไปถึงความเชื่อมั่นในระดับยุทธศาสตร์อย่างรุนแรง
เมื่อภาพการหนีตายของทหารระดับพระกาฬ ถูกส่งต่อไปยังศูนย์บัญชาการในพนมเปญ ความตื่นตระหนกได้ลุกลามเข้าสู่ใจกลางอำนาจ อย่างไม่อาจหยุดยั้งได้ ในขณะเดียวกัน ยุทธศาสตร์ที่ไทยได้รับความร่วมมือจากมหาอำนาจสามประเทศ อันประกอบด้วย สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น และออสเตรเลีย ก็เริ่มสำแดงฤทธิเดชในมิติของสงครามข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลลับที่ถูกส่งต่อมาจากหน่วยข่าวกรอง ของกองบัญชาการภาคพื้นอินโดแปซิฟิก ได้เปิดโปงโครงข่ายการเงิน ที่เชื่อมโยงระหว่างศูนย์สแกมเมอร์ในกัมพูชา กับการจัดซื้ออาวุธของกองทัพฝ่ายตรงข้าม การเปิดโปงครั้งนี้ทำให้ความพยายามในการเรียกร้องความเห็นใจจากนานาชาติของฮุนเซน กลายเป็นหมัน เพราะโลกได้รับรู้ความจริงแล้วว่า สงครามครั้งนี้ไม่ใช่ความขัดแย้งเรื่องดินแดนทั่วไป แต่มันคือปฏิบัติการเพื่อทำลายล้างแหล่งบ่มเพาะอาชญากรรมไซเบอร์ ที่กัดกินเศรษฐกิจโลกมานานหลายปี การวิเคราะห์เจาะลึกในส่วนนี้แสดงให้เห็นว่า
กองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่ชนะในสนามรบ แต่กำลังชนะในสงครามกฎหมาย และความชอบธรรมระหว่างประเทศ การที่ประเทศไทยสามารถรักษาความสัมพันธ์อันดีกับพันธมิตรระดับโลก และได้รับการสนับสนุนด้านเทคโนโลยีขั้นสูง อย่างระบบตรวจจับอัจฉริยะทำให้กัมพูชาถูกโดดเดี่ยวโดยสมบูรณ์ในทางภูมิรัฐศาสตร์ การที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามใช้โล่มนุษย์ หรือการปล่อยข่าวลือเรื่องการรุกราน จึงไม่สามารถสร้างผลกระทบใด ๆ ได้ เมื่อเทียบกับหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ฝ่ายไทยแสดงต่อสหประชาชาติ ในนาทีนี้ความอ่อนแอของข้อตกลงทางการทูตในอดีต ถูกเปิดเผยออกมาให้เห็นว่า เมื่อคู่เจรจาไม่ได้มีความจริงใจในการรักษาเสถียรภาพ และมุ่งเน้นเพียงการแสวงหาผลประโยชน์จากธุรกิจสีเทา สันติภาพที่เปราะบางจึงพังทลายลงได้ในพริบตา เมื่อเผชิญกับพลังแห่งความยุติธรรม ที่มีเทคโนโลยีชั้นสูงเป็นเครื่องมือส่งเสริม ในขณะที่พนมเปญยังคงดิ้นรนเพื่อหาทางออกในเวทีสากล แต่ทรัพยากรที่ใช้ในการเจรจาของพวกเขากลับลดน้อยลงทุกที เมื่อเงินในคลังที่ได้จากคาสิโนและศูนย์สแกมเมอร์ถูกตัดขาด และถูกยึดโดยมาตรการคว่ำบาตรทางการเงินของพันธมิตรตะวันตก
สถานการณ์ที่สิ้นหวังนี้ทำให้นายทหารระดับสูงหลายคน เริ่มมีการติดต่อลับเพื่อเจรจายอมจำนนกับฝ่ายไทย เพื่อแลกกับการได้รับความคุ้มครองในฐานะผู้ลี้ภัยทางการเมือง นี่คือการพังทลายจากภายใน ที่ร้ายแรงยิ่งกว่าการถูกถล่มด้วยระเบิดนับพันลูก ยุทธศาสตร์การตัดรากถอนโคนของไทยในครั้งนี้ จึงเป็นการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ชัยชนะที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการยึดครองพื้นที่ดินแดน แต่มาจากการทำลายโครงสร้างของความชั่วร้าย และสถาปนาความเป็นธรรมขึ้นมาใหม่ ภายใต้มาตรฐานสากล ที่ไม่มีใครปฏิเสธได้
ผลกระทบจากการที่คลังน้ำมันทางยุทธศาสตร์วอดวายสิ้นซาก ส่งผลให้กรุงพนมเปญก้าวเข้าสู่ยุคมืดอย่างแท้จริง ภาคของเมืองหลวงที่เคยคึกคักไปด้วยแสงสีจากคาสิโนและแหล่งบันเทิงของกลุ่มทุนต่างชาติ บัดนี้กลับถูกปกคลุมด้วยความมืดมิด และเสียงครวญครางของระบบเศรษฐกิจที่ล่มสลาย การขาดแคลนพลังงานไฟฟ้าส่งผลกระทบต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ไปยังภาคการผลิตและบริการอย่างรุนแรง โรงพยาบาลและสาธารณูปโภคพื้นฐานต้องเผชิญกับภาวะวิกฤต เนื่องจากไม่มีเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องปั่นไฟสำรอง ในขณะที่ราคาน้ำมันในตลาดมืดพุ่งสูงขึ้นไปกว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ทำให้การคมนาคมขนส่งหยุดชะงักลงโดยสิ้นเชิง ประชาชนชาวกัมพูชาจำนวนมาก เริ่มออกมาแสดงความไม่พอใจต่อการบริหารงานที่ล้มเหลวของรัฐบาล ซึ่งเลือกที่จะนำงบประมาณของชาติไปใช้ในการเสริมสร้างแสนยานุภาพทางการทหาร และการปกป้องกลุ่มทุนสีเทา มากกว่าการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานและสวัสดิการให้แก่คนในชาติ ในมิติของอาชญากรรมข้ามชาติ การพังทลายของระบบไฟฟ้าและเครือข่ายการสื่อสารทำให้อาณาจักรนรกหรือศูนย์สแกมเมอร์ในปอยเปตและพนมเปญต้องปิดตัวลงอย่างกระทันหัน
ปฏิบัติการร่วมระหว่างกองทัพไทยและหน่วยข่าวกรองสากล ได้ขยายผลเข้าสู่การช่วยเหลือเหยื่อที่ถูกกักขังอยู่นับพันราย ข้อมูลล่าสุดยืนยันว่า มีผู้บริสุทธิ์จากหลายประเทศได้รับการปล่อยตัวและส่งกลับมายังฝั่งไทยด้วยความปลอดภัย ภาพหยาดน้ำตาแห่งความดีใจของเหยื่อเหล่านี้ คือพยานหลักฐานที่สำคัญที่สุด ที่แสดงให้โลกเห็นว่า ปฏิบัติการทางการทหารของไทยไม่ใช่การรุกราน แต่คือการปลดปล่อยความเป็นมนุษย์ให้พ้นจากเงื้อมือของขบวนการค้ามนุษย์รายใหญ่ที่สุดในภูมิภาค ความสูญเสียของฝ่ายตรงข้ามในครั้งนี้ ไม่ได้หยุดอยู่แค่ตัวเลขผู้บาดเจ็บหรือล้มตายในสนามรบ ซึ่งมีรายงานว่าสูงกว่า ยี่สิบสี่ รายในการปะทะครั้งล่าสุด แต่เป็นการสูญเสียแหล่งรายได้หลักที่ใช้หล่อเลี้ยงระบอบการปกครองมาอย่างยาวนาน เมื่อไร้ซึ่งเงินตราจากธุรกิจมืด และน้ำมันสำหรับขับเคลื่อนกองทัพ ความภักดีของเหล่านายพลที่เคยห้อมล้อมฮุนเซนก็เริ่มสั่นคลอน รายงานการแปรพักและการหนีทัพของทหารระดับปฏิบัติการ เริ่มมีให้เห็นตลอดแนวชายแดน โดยหลายนายเลือกที่จะยอมจำนนต่อทหารพรานไทยเพื่อแลกกับอาหารและน้ำสะอาด การยึดรถถังจำนวน หก คันรวดในสภาพที่สมบูรณ์ เป็นหลักฐานยืนยันว่า
ขวัญกำลังใจของกองทัพกัมพูชาได้พังทลายลงอย่างสิ้นเชิงแล้ว ความพ่ายแพ้ในครั้งนี้จึงเป็นบทสรุปที่ชัดเจนว่า อำนาจที่สร้างขึ้นบนความทุกข์ยากของผู้อื่น และความฉ้อฉลในระดับโครงสร้าง ไม่อาจต้านทานต่อความแข็งแกร่งของรัฐ ที่มีความชอบธรรม และเทคโนโลยีที่เหนือกว่าได้ พนมเปญในวันนี้จึงไม่ได้เพียงแค่ไร้ไฟฟ้าและไร้น้ำมัน แต่พวกเขากำลังสูญเสียอำนาจการต่อรองทุกอย่างในเวทีโลก ไปพร้อมกับเปลวเพลิงที่เผาไหม้คลังน้ำมันจนหมดสิ้น
ท่ามกลางรุ่งอรุณใหม่ที่ค่อยๆสาดแสงผ่านแนวเขาพนมดงรัก ความเงียบสงบที่กลับคืนมาสู่ชายแดนไทยและกัมพูชา ไม่ใช่เพียงการหยุดพักรบชั่วคราว แต่คือการสถาปนาระเบียบใหม่ทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่ประเทศไทยได้พิสูจน์ให้โลกเห็นถึงความแข็งแกร่งทั้งทางด้านยุทโธปกรณ์และคุณธรรม การที่กองทัพไทยสามารถยุติความขัดแย้ง และกวาดล้างแหล่งอบายมุขข้ามชาติได้ ภายในระยะเวลาอันสั้น ถือเป็นความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ ที่นักวิเคราะห์ทั่วโลกต้องนำไปศึกษาวิจัย บทเรียนจากยุทธการในครั้งนี้เตือนให้เราพึงระลึกว่า สันติภาพที่ยั่งยืนไม่อาจเกิดขึ้นได้จากการโอนอ่อนผ่อนตามต่ออำนาจมืด แต่ต้องแลกมาด้วยความพร้อมรบที่เหนือกว่า และการตัดสินใจที่เด็ดขาดในยามที่อธิปไตยถูกสั่นคลอน ปฏิบัติการของพญาอินทรีไทย ร่วมกับสามมหาอำนาจพันธมิตร ได้กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ ในการจัดการกับรัฐที่ปล่อยให้อาชญากรรมไซเบอร์เติบโต จนกลายเป็นภัยคุกคามระดับโลก ในก้าวต่อไป พื้นที่พรมแดนที่เคยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ตึงเครียด จะถูกเปลี่ยนให้เป็นเขตความปลอดภัยอัจฉริยะ การติดตั้งระบบเซ็นเซอร์และเรดาร์ตรวจจับรุ่นใหม่ล่าสุด ที่ยากจะเจาะทะลุ
จะเป็นเครื่องรับประกันว่า ฟาร์มมนุษย์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จะไม่สามารถกลับมางอกเงยบนแผ่นดินรอยต่อแห่งนี้ได้อีกตลอดกาล นอกเหนือจากความมั่นคงทางทหารแล้ว การฟื้นฟูความเชื่อมั่นในสายตาของนักลงทุนทั่วโลก คือชัยชนะที่กินใจ และส่งผลดีต่อเศรษฐกิจไทยในระยะยาวอย่างมหาศาล ขณะที่พนมเปญต้องใช้เวลาอีกนับทศวรรษ ในการเยียวยาบาดแผลจากนโยบายที่ผิดพลาด และเรียกคืนความศรัทธาจากประชาชนของตนเอง ความแตกต่างของบทสรุปในครั้งนี้สอนให้รู้ว่า ผู้นำที่รักชาติจริง คือผู้นำที่สร้างความเจริญมั่งคั่งให้ประชาชน ไม่ใช่ผู้นำที่พาชาติไปเสี่ยงกับสงคราม เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของกลุ่มทุนสีเทา
สุดท้ายนี้ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมเดินทาง และติดตามการวิเคราะห์เจาะลึกในสารคดีชุดพิเศษนี้มาอย่างต่อเนื่อง ทุกการกดถูกใจ การกดแชร์ และทุกความคิดเห็นของท่าน คือขวัญและกำลังใจที่สำคัญยิ่ง ในการผลิตผลงานคุณภาพ เพื่อตีแผ่ความจริงที่โลกต้องรู้ หากท่านไม่ต้องการพลาดข้อมูลเชิงยุทธศาสตร์ และสถานการณ์โลกที่รวดเร็วและแม่นยำ โปรดติดตามเราในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ทีมงานและผู้บรรยาย ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณ และขอให้ความสงบสุข จงมีแด่แผ่นดินไทยสืบไปชั่วนิรันดร์
แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ